สาม
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนะครับคืนนี้นะครับเป็นโปรเจกต์การปรับแต่งนะครับ SPECNA ARMS ตัวนี้เป็นโมเดล HK นะครับเขาจะใช้รหัสรุ่นว่าเพื่อนๆครับ H นะครับ H2 ตัวนี้เป็น H22 นะครับ H22 ตัวปืน SPECNA ARMS เราทำรีวิวไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้ว ซึ่งผมทยอยทำทุกคลิปวิดีโอที่เป็น SPECNA ARMS ทุกรุ่นที่มีในไทยนะครับ รหัสรุ่นตรงนี้ SA H22 หน้าตากล่องก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ หน้ากล่องเขาจะบอกว่าเขาติด ASTER GATE นะครับ ASTER GATE ASTER GATE ก็จะเป็นน้องๆของ Titan Gate นะครับ ซึ่งรีวิวที่เป็นรีวิวใหม่แกะกล่อง แล้วมีอะไรมาบ้างจากโรงงาน แล้วติดตั้งอะไรมาบ้าง แล้วดียังไง ผมทำรีวิวไปแล้วสำหรับตัวปืนนี้ แต่คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปปรับแต่ง เขาแย่งที่ผมแล้วนะครับถุงเงิน นอกเรื่องนี้นะฮะ คุณถุงเงินมีลูก <laughs> 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ป่วนร้านนะก็เลยต้องเอาไว้ข้างบนก่อนนะครับ เพื่อให้เขาไม่กวนผม <laughs> โอเคครับ กลับเข้าเรื่องนะฮะ ตัวปืน SPECNA ARMS ตัวนี้เราแต่งโปรเจกต์นะ โปรเจกต์ คุณแบงค์ช่างแบงค์เป็นคนแต่งที่ความแรง 550 บวกนะครับ นี่คือคุณลูกค้าขอมา เดี๋ยวดูข้างในกันครับว่าเราแต่งอะไรกันบ้าง ตัวนี้ตัวปืนน่ะภายในนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นหัวท้ายแบริ่งจากโรงงานที่ดีมาอยู่แล้วนะครับ ตัว body ปืนเป็น body ถ้าเทียบรุ่นกับ ENC เท่ากับ ENC S4 ที่สามารถหมุนแกนพันท้ายแล้วก็สามารถเอา ท้ายแบริ่งหรือว่า guide rod แบริ่งเนี่ยเปลี่ยนสปริงได้เองจากมือเปล่านะครับ ถ้าวันดีคืนดีคุณลูกค้าบอกว่าตัวนี้มัน 500 บวกหรือ 550 บวกเนี่ยมันแรงไปก็สามารถคืนสปริงเดิมที่เป็นเบอร์ 120 SP ใส่เข้าไปได้นะครับ ความแรงก็จะหายไปเหลือประมาณ 430 440 นะครับ ในกล่องยังมีสปริงเบอร์ 90 ให้อีกเส้นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะสามารถลดความแรงได้นะด้วยมือเปล่านะ ย้ำนะยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ายี่ห้อ SPECNA ARMS เนี่ยที่ร้านเราก็พอมีสต็อกอยู่แล้วก็ขายออกเรื่อยๆนะแต่ว่า ลูกค้าจะเอามาแต่งเนี่ยมีน้อยนะครับ มีน้อยมากนะครับ เราก็เลยมาทำคลิปวิดีโอตัวอย่างให้สำหรับปืนที่ใครยังไม่รู้ว่ารีวิวข้างในมีอะไรบ้าง ไปหาดูได้นะครับ แกะ gearbox ให้ดูข้างในเราทำแล้วอ่ะเราดูของแต่งตรงนี้ครับ เนื่องจากโปรเจกต์ของเราคือ 550 บวก สิ่งที่เราทำก็คือเราเปลี่ยนสปริงเข้าไปได้เลยนะครับ สปริงเบอร์ 160 SP แล้วก็เปลี่ยนบูชนะครับ บูชจากแบริ่งเราเป็นบูชเหล็ก แล้วก็ตัวเฟืองนะครับที่เป็นเฟือง 18:1 ผมเปลี่ยนเป็นเฟืองขออภัยนะครับ เฟืองที่เป็นเฟืองเดิมนะครับ 16:1 เราเปลี่ยนเป็น 18:1 SS นะครับ เปลี่ยนกระบอกลมให้นะ แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ เดิมคืนเข้าไปเราใส่ SS นะดำตุดม่วงยาง hop เป็น SRC นะครับไต้หวัน ตัวนี้มีพิเศษคือเพิ่ม tracer ยิงลูกเรืองแสงยี่ห้อ Architect นะครับ ตัวนี้ก็จะยิงลูกเรืองแสงสีเขียว ก็คือใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่อยู่ตรงนี้ ในกล่องก็จะมีสายชาร์จให้นะครับ แล้วก็มี อะแดปเตอร์ตัวนี้สำหรับใส่ปืนยี่ห้อ WE พวกปืนสั้นมารุอิได้นะครับ จากโรงงานมีแม็กให้ 2 ตัวเป็นแม็ก stand นะครับแม็ก stand ก็ตัวหนึ่งใส่อยู่สวยๆตัวนี้แม็ก stand ก็คือแม็กที่ต้องใช้ speed loader กดลูกเข้าไปนะครับ1แม็กเนี่ยข้อมูลจากโรงงานบอกจุได้ 120 นัดนะครับ แล้วก็ในเซ็ตเนี่ยจะมีตัวชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ซึ่งเราติดตั้งไปแล้วในปืนเดี๋ยวผมถอดให้ดูอีกทีนึงนะว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหน แล้วก็มีลูกเรืองแสงขนาด 0.25 อีก1ถุง ภายใน ก็ติดตั้งท่อนะครับเพื่อนครับเป็นท่อ 363 อันนี้ช่างแบงค์เป็นคนติดตั้งเข้าไปนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 6.01 นะเป็นท่อยี่ห้อ BP นะครับ BP ภายนอกนอกจากใส่ตัว Aquatech Tracer เรืองแสงแล้วนะครับ ใส่เป็น .a c o c เพิ่มให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่มให้อีกหนึ่งตัว ตัวปืน นะครับ โดยรูปลักษณ์ภายนอกแล้วมันคือโมเดล HK นะครับ 416A5 สวยๆเลย แบบนี้ฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ให้เพื่อนดูตัว HK นี้เราต้องบอกก่อนว่าคนแต่งน้อยเนาะ SPECNA ARMS เป็นกระบอกแรกนะครับ ที่เขาเอาเข้ามาให้เราแต่ง ขออนุญาตเอาแมวลงก่อนนะครับ ลงไป เอาแมวลงก่อนเพราะแมวน้อยมันกลัวเขาตกนะครับเมื่อกี้เขากลัวนะเขาเล่นกัน โอเค เรามาดูน้ำหนักกันครับ เพราะถ้าผมไม่เอาแมวลงนะเดี๋ยวปีนปืนอีกนะฮะ
3 กิโล 4 ขีดนะครับ
3 กิโล 4 ขีด ความยาวนะครับ ความยาวเอาแบบว่าดึงท้ายออกสุดนะเพื่อนๆ3 ฟุตกว่า94 เซน นะครับท้ายปรับได้5ระดับเรามาที่ ระดับสุดท้ายกันนะครับอ๋อเดี๋ยวเพื่อนๆครับ ขออนุญาตนะฮะถ้าเราใส่แบตเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีในเรื่องของสายไฟเราจะดันเข้าได้แค่ระดับที่2นะครับดังนั้นเดี๋ยวให้ดูสายไฟนิดนึงเมื่อกี้พูดค้างไว้เวลาเราสไลด์ท้ายเรากดตรงนี้ใช่ไหมครับแต่เวลาเราจะใส่แบตเราดึงตรงนี้นะครับ นี่ครับที่มันไม่สามารถดันเข้าสุดได้เพราะมันมีเรื่องของสายไฟแล้วก็ปลั๊กพวกนี้อยู่นะครับแบตเตอรี่ที่เราจัดให้ในเซ็ตปืนเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ 1,350 มิลลิแอมป์สำหรับปืนแต่งนะครับ ขออนุญาตเก็บ ปลั๊กก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดเราใส่ท้ายเข้าไปแล้วเราดันสุดเนี่ย เหมือนเก็บลงกล่องอ่ะมันจะต้องใส่กล่อง solid case ได้หรือเปล่าเพราะกล่อง solid case เนี่ยยาวอยู่83เซนติเมตรนะครับหรือ84เซนติเมตร
85 เซนครับ
85เซนถ้าจะใส่ กล่อง solid case ต้องหมุนเอา
ถอดเลเซอร์ออก
ถอดตัวนี้ออกนะครับถอดตัวนี้ออก มาเรามาติดตั้งแบตเตอรี่กันนะครับเหมือนเดิมครับ เสียบเข้าไป ดันเข้าไป นะครับ แล้วเวลาเราต่อนะครับมันจะมีเสียงดังตรงนี้ อันนี้ก็คือ เขาแจ้งมาว่าบอร์ดนะเขาตอบรับเราว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่เข้าไปยังตัวปืนแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วตัวบอร์ดตัวเนี้ย นอกจาก ที่ เป็นชุดควบคุมไฟแล้วนะครับตัวบอร์ดตัวนี้ยังมีลูกเล่นอันนี้คร่าวๆนะนิดนึงนะ ยังมีลูกเล่นก็คือ สามารถเซตเป็น safe semi auto safe แบตเตอรี่ auto แบตเตอรี่นี่คือกดติดปล่อย กดติดปล่อยแล้วมันก็ติดอยู่นะครับกดติดปล่อยติด safe semi semi หรือจะเป็น semi ล้วนอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่า safe semi burst burst นี่ก็คือออกทีละ3นัดนะครับแล้วก็เป็น ค่ายิง full 3นัดปรับ5นัดอะไรพวกนี้นะครับนี่วิธีการเซตบอร์ดผมเคยพูดไว้ในคลิปวิดีโอรีวิวปืนใหม่แกะกล่องเจ้าตัวนี้แล้วลองไปหาดูได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา reload ลูกแล้วนะครับ แล้วไปทดสอบความแรงกันนะครับเพราะโปรเจกต์นี้ ความแรง 550 ไอ้ magazine ที่เป็น magazine เปล่านะครับก็คือไม่มีลูกเลยเราจะใช้ลูกนี่ครับเพื่อนๆครับลูกเรืองแสง power ลูก power shoot นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 0.20 เพราะว่าเราต้องใช้ลูก 0.20 ในการทดสอบความเร็วต้นของเขานะครับ วิธีการ เอา speed loader มานะครับเปิดแล้วก็เทกรอกลูกเข้าไป ถ้าใครซื้อปืน SPECNA ARMS กับที่ร้านนะครับเราจะแถม speed loader แบบนี้ให้นะเพราะโรงงานไม่ได้แถมมานะครับเพราะไม่งั้นคุณจะเล่นไม่ได้ magazine นี้เขาจะเรียกว่า magazine แบบ stand เนาะถ้าเป็นแม็กโมหรือแม็กปั่นเนี่ยถามว่าซื้อของ ENC ซื้อของ GNG ใส่ปืนตัวนี้ได้ไหมได้นะครับได้นะถ้าใครอยากได้แม็กปั่นก็สามารถซื้อเพิ่มได้ โปรเจกต์นี้ลูกค้าทำไปเท่าไหร่ครับคุณแบงค์
ประมาณ19,000ครับ
19,000 บาทแต่งทั้งหมดนี่นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตัวปืนมันก็
8,000 ใช่8,000 9,000
9,000 ชุดพร้อมเล่นก็ 9,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ แต่งอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เราโหลดลูกเข้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ magazine แม็กหนึ่งมัน120นัดใช่ไหมครับไอ้เจ้า speed loader นี่เพื่อนๆมันจะใส่ได้แค่90นัดนะครับตรงนี้นะ ดังนั้นเราต้องโหลดอยู่ประมาณ2รอบกับ speed loader เพื่อจะ กดเข้าไปที่แม็กให้มันเต็มๆนะครับ โอเค มาครับ เมื่อกี้บอร์ดแจ้งเตือนการทำงานแล้วใช่ไหมว่ามีไฟเข้ามา
ถูกต้องครับ
อ่ะใส่เข้าไปเช็คเคาะนะครับขออนุญาตเปิดเครื่องวัดนะฮะ ปืนอยู่ในตำแหน่ง safe นะครับกด safe พร้อมทดสอบเดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาต safe ก่อนผมลืมพูดเรื่อง taser ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมเช็คก่อนนะถ้าเราจะเปิดใช้งานนะครับเราต้องกด1ทีอย่างนี้ ไฟสีเขียวมันจะขึ้นแบบนี้แล้วก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้ ซึ่ง มันเป็นสัญญาณบอกว่า พร้อมที่จะปล่อยเซ็นเซอร์แล้วนะแต่ถ้าจะปิดทำไงก็กดทีนึงครับ กดไม่เมื่อกี้กดไม่โดนนะกดทีนึง มันจะกระพริบไฟสีม่วง แล้วก็ไฟไม่กระพริบแล้วนี่คือปิดไปแล้วนะครับแล้ววิธีการชาร์จของ taser ก็ เปิดหัวครับ เขามีแบตอยู่ในตัวเขานะครับในกล่องของ Taser ตัวนี้มันจะมีสายชาร์จให้นะครับ สายชาร์จให้ เวลาชาร์จไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับถ้าเต็มก็ไฟสีแดงดับ มีหลายยี่ห้อมากนะครับ Taser ตัวนี้นะแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะเอายี่ห้อ Architect หรือยี่ห้อ 5KU นะครับ เกียร์มันละเอียดนิดนึงนะค่อยๆหมุนนะครับ โอเคเรากลับเข้าสู่โหมดการทดสอบกดเปิด โอเคกระพริบแล้ว ใส่มายังปืนนะครับแล้วก็หมุน ต้องสองมือนะฮะ เพื่อไม่ให้มันปีนเกลียวนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเคมา เห็นไหมครับลูกสีเขียวออกไปเลย เท่มากๆความแรง ปาด
574
<laughs> ลูกค้าอยากได้เท่าไหร่
550 บวก
550บวก566 569นะครับ569 auto
569 rate 20
ก็คือ550บวกตามที่ลูกค้าขอ
ใช่ครับ
นะครับประมาณนี้save magazine ขออนุญาตนะทุกครั้งที่เราปลด magazine ออกมันจะมีลูกนะครับถ้ามันยังมีลูกอยู่ใน magazine เราปลดมันจะมีลูกกระสุนหลุดลงมาแบบนี้ นี่คือเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าตัวเรือน hop มันไปกดตัวสปริงตัวนี้ไว้แล้วทำให้ลูกที่มันพ้นจากปากเรือน hop ไปปากแม็กขึ้นไปเนี่ยมันไปอยู่ที่เรือน hop นะครับดังนั้นเวลาเราปลดแม็กออกแล้วลูกกระสุนยังมีในแม็กแบบนี้มันจะมีการร่วงออกมาของลูกกระสุนเพราะมันอยู่ตรงเรือน hop นะครับ ผมขออนุญาตโหลดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเราไปยิงทดสอบกลุ่มกระสุนหลังร้านกันตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับเราไปดูว่าเรายิงลูกเรืองแสงกลางสายฝนจะเป็นยังไง ขออนุญาต reload ตัวนี้อีกแม็กหนึ่งนะครับ โอเคเต็ม เช็ค โอเคเต็มนะครับป้าย2 magazine พร้อมกับ ไฟฉายของผมจริงๆคุณลูกค้า มีออเดอร์ไฟฉายเลเซอร์มานะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ติดตัวนี้หรือเปล่าหรือเขาอาจจะไปใส่ปืนสั้นนะใช่ไหมเขาเตรียมของเพื่อจะทำนำส่งให้คุณลูกค้าวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคเราไปดูSPECNA ARMS ยิงกลางสายฝนกันครับไป20นะครับวันพุธที่20วันใหม่แล้วนะ ลูกกระสุนมันจะวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าช่างแบงค์เขาเซตลูก25ไว้ ผมขออนุญาตปรับ hop วิธีการก็คือดึงคันหลังนะครับ แล้วก็สามารถ อันนี้มันเราตั้งลูก25ไว้ใช่ไหมครับแล้วมันเหินไปเราก็สามารถคลาย hop up มาทางนี้นะครับ อันนี้เราดูว่ายังเหินอยู่แล้วก็สามารถคลายอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แต่อยากจะให้เอาลงอีกนิดนึงเอาลงอีกนิดนึงนะ โอเค ที่ลูกกระสุนมันแตกออกนี่มันโดนฝนนะครับเพื่อนๆครับ ปลายๆมันอาจจะแตกนิดนึงนะเพราะว่าฝนมันตก แต่บอกได้เลยว่ายิงกลางสายฝนไม่ต้องเปิดไฟฉายเลย อีกแม็กหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ลองเปิดไฟฉายช่วยไปด้วยว่าจะเห็น น่าจะเห็นกลุ่มกระสุนที่ดีขึ้นนะ เดี๋ยวนะฮะ ไฟฉาย ดับ ไฟฉายดับ ก็ออกมาละ โอเค เพื่อนครับถ่านมันอ่อนครับขอโทษด้วยเราดีที่มันเป็นลูกเรืองแสงนะมาครับ หมด240นัด2แม็ก เกลี้ยงเลย ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวนะครับต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ผมไม่จริงๆแล้วปืนเสร็จเกือบ 4-5 วันละผมไม่ได้อยู่ทำรีวิวให้เลยนะครับไปธุระต่างจังหวัดวันนี้กลับมาแล้วนะแล้วก็ช่างแบงค์บอกว่า พี่ยนต์ครับลูกค้าอยากได้รีวิวนะครับให้ทำลงช่องให้หน่อยผมบอกได้ครับ ทำให้ด่วนๆเลยนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะได้จัดส่งให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะครับฝนตกแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ